สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คนภูคำพามาเฮ็ดแนวกินแลงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ไปหาปลาหมานมาตัวหนึ่งพี่น้อง เลยเฮ็ดแป๊ะซ๊ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ลงทุนซื้อซึงใหม่เลยพี่น้อง เนี่ย ปลาตัวนี้เหลือซึงพี่น้อง ได้ตัดหางพับลง <laughs> เครื่องต่างๆ ก็นึ่งใส่นำกันพี่น้อง เครื่องน้ำจิ้มจะมีหอมแดง กระเทียม ไข่ พริกพี่น้อง นี่ส่วนที่นึ่งธรรมดาก็คั่วเอา บาดนี้เอาแบบง่ายๆ พี่น้อง นึ่งใส่น้ำปลาไปเลยพี่น้อง แล้วจั่งเอาจั่งมาตำไป มาเปิดเบิ่งกันนะพี่น้อง นึ่งโดนเติบแล้วเด้ โอ้ น่าจะใกล้สุกแล้วพี่น้อง แต่ว่าต้องเอาอีกจักหน่อยก่อน แต่ว่าเครื่องน่าสิได้การแล้วพี่น้อง เอาไข่ออกไปแล้ว มาบาดเพิ่นสิตำน้ำจิ้มพี่น้องบาด เอา นึ่งปลาต่ออีกจักคราวก่อนพี่น้อง ย้านบ่สุก นะ ตำน้ำจิ้มพี่น้องบาดนี้ นี่ใส่ถั่วตัดพี่น้อง ใส่ถั่วตัดลงไป ทั้งหวานทั้งมัน ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวบ่พอ ใส่ลงไปเลย น้ำจิ้มนี่สูตรไผสูตรมันนะพี่น้องนะ บ่คือกันจักหม่องดอก อยู่ไสก็ได้ แต่ว่าก็คล้ายๆ นี่ ตำให้แตกพี่น้อง บ่ถึงขั้นว่าละเอียดคักกะด้อพี่น้อง ให้มันได้หย่ำจักหน่อย ส่วนเครื่องพี่น้อง พริก กระเทียม อันบักนาวนี่บ่แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้เอามาใส่ไว้ <laughs> วางไว้นำกัน พริก กระเทียม หอมแดงพี่น้อง อันนี้นึ่งใส่พร้อมปลาเด้อพี่น้อง แล้วก็มีสุดท้ายพี่น้อง คือไข่ไก่ ทุกอย่างเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยพี่น้อง เอาผักซุมที่เฮานึ่งไว้ลงเลยบาดนี้ พริก หอมแดง กระเทียม ทุกอย่างใส่เข้าไปพี่น้อง ตำเลย เอาไข่ใส่นำ เอาแบบแข็งๆ จักหน่อยนะพี่น้อง เอาเบิ่งอีกจักรอบก่อนนะพี่น้อง โอ้ สุกแล้ว สุกแล้วเนี่ย อันนี้ขูแล้วพี่น้อง แก้มขูแล้ว ปรุงเลยบาดนี้พี่น้อง ปรุงเลย หนึ่ง สอง เรียบร้อยพี่น้อง เย้ย รอแต่น้ำจิ้มบาดเนี่ย น้ำจิ้มก็เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิลงใส่ถ้วยเลยบาดนี้ ปลาหยังเขาก็เรียบร้อยแล้วบาดนี้ เอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อบาดนี้ โอ้ย เรียบร้อย น้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บคัก เนี่ย ผักกะหลาย ปลากะตัวใหญ่พี่น้อง มา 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 กินแลงนำกันพี่น้อง มื้อนี้ แป๊ซ๊ะปลานิลใหญ่ มา มาพี่น้อง กินแป๊ซ๊ะนำกันบาดนี้ มา มาพี่น้อง คำแรก เต็มปาก <laughs> แซ่บอยู่พี่น้อง มา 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 โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง แป๊ซ๊ะปลานิลใหญ่ ไปมุดหนาวคักมื้อนี้ เกือบมันบ่เห็นหน้าปลาพี่น้อง พอดีตัวหนึ่งมาเฮ็ดแป๊ซ๊ะกินยามแลงนะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง แต่ว่าแป๊ซ๊ะยังคือเก่าพี่น้อง ยังอยู่ เดี๋ยวสิไปกินต่อ เอา คลิปนี้สิไว้ส่ำนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนภูคำในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังอีกบาดนี้ จั่งถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง เอา คลิปนี้สวัสดีครับ